เหตุที่ต้องมาขึ้นรูปว่า วัวงามเนี่ยเพราะมันสวัสดีอาจารย์ ผมวันนี้ผมมาซื้อคิงโพดำนะผมให้ล้านหนึ่ง
อืม
แกขอล้านสองอ่านออกเลยว่าไอ้นี่ต้องตั้งสตาร์ทเนี่ย ราคาน้ำเชื้อเท่ากับวัวดำหรือเท่ากับโฮโต้เลย
สิบปีได้กี่ล้านเนี่ย
ลุงดิลุงขายน้ำเชื้อได้ขายไปอีกห้าล้านไปชูวิทย์ชูวิทย์จ่ายเงิน ยังไม่ได้จ่าย
ครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มีโอกาสดีที่ผมได้มีโอกาสได้มานั่งคู่กับผู้ชายในระดับตำนานคุณลุงสถิตคุ้มเขตนะครับสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงคนคนนี้นี่คนที่เล่นวัวพันธุ์แท้เรียกว่าพันธุ์แท้ ต้องรู้จัก ต้องรู้จักนะครับโดยเฉพาะ คิงโพดำนะครับ พ่อพันธุ์มะนาวตัด ตัวนี้นะครับคนนี้คือคนสร้างนะครับคือคนสร้างสถิตคุ้มเขตแห่ง
คำ
อ่า
คำว่ามะนาวตัดเนี่ย <coughs> ลุงเป็นคนขึ้นรูป
อ๋อจริงๆอ๋อ
นี่นี่ต้นต้นเลย ขึ้นรูปคำว่าใช้ตูดมะนาวตัดเนี่ยคือลุงเป็นต้นแบบ
มาจากคิงโพดำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ลุงพัฒนาจนมาใช้คำว่า ตูดมะนาวตัด
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตรงนั้นลุงสถิตโอ้ยมะนาวตัดยังอยู่อ่ะมามาถึงคิงโพดำก่อน คิงโพดำใครๆก็รู้จัก ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับคนที่จะเล่นวัวงามต้องรู้จักคิงโพดำเป็นวัวขาวที่ให้ลูกได้ทุกสีแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตให้ลุงสถิตเล่าที่มาที่ไปก่อนไปไงมาไงถึงมามีคิงโพดำได้
ครับเพราะฟาร์มผม ผมทำวัวมาก่อนคิงโพดำตั้งหลายสิบปี เพราะว่าชีวิตผมเลี้ยงวัวมาตลอดตั้งแต่วัวทุ่ง จนเรามาปรับเหตุเหตุที่ต้องมาขึ้นรูปว่า วัวงามเนี่ยเพราะมันได้ตังค์เยอะเมื่อก่อนที่นี่มันมัน power ดีก็คือไร่อ้อยไร่สับปะรด
อืม
แต่ใครก็ เออพี่ทิดเลี้ยงวัว ลุงทิดเลี้ยงวัว ก็ลุงทิดก็เลี้ยงวัวไงลุงทำให้ให้
อืม
ให้ชาวไร่เห็นความสำคัญแล้วก็ลุงก็ดึงชาวไร่เนี่ยมาเป็นสมาชิกลุงหลายคนนะคนเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของโรงงานมีสองท่านนะ
อืม อ๋อ
<laughs> เจ้าของโรงงานสับปะรดน่ะ
โรงงานอ่ะ
เนี่ยเป็นอดีตเขาเป็นสมาชิกลุงเหมือนกัน
ครับผมอ่ะ
ลุงก็แนะนำไปอ่ะเรื่อย
ครับผมอ่ะทีนี้มาคิงโพดำที่ว่าเมื่อกี้เริ่มเริ่มจากอะไรก่อนตอนนั้น
เริ่มเพราะไฟหาวัวงามนี่แหละครับก็เลยไปที่สนาม วัดพิกุลทองตอนนั้นคิงโพดำ วันนั้นเขาประกวดที่ ที่วัดพิกุลทองอ่ะมีแรกเกิด แรกเกิดหกถึงหกเดือนเนี่ยมีอยู่หกเจ็ดหกเจ็ดตัวเขาจูงแม่นำหน้า ลูกก็ตามเตาลุงเห็นห่างๆพอเห็นความสวยลุงก็เข้าตา เออตัวนี้ได้ที่หนึ่งแน่และลุงยืนอยู่นอกเวทีนะ
ของใครลุงตอนนั้นของใคร
ของอาจารย์โกศลไง
อ๋อ
อายุอายุคิงสามเดือน
อ๋อสามเดือนตอนนั้น
แรกเกิดแรกเกิดถึงหกเดือนน่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นคิงสามเดือน ลุงก็ พอดี คนที่คุณก็ ก็ เอ่อ คุณทัว ลุงทัวอยู่กับลุงล้นน่ะนะ
ครับ
พี่ทัวเขาเข้ามาหา มาหาลุงว่า อืมอาจารย์มีมี มีวัวแดงกาแก้มมั่งไหมบอกบอกมีอยู่สองตัว ลุงกาแก้มแล้วก็มีลูกสาว ก็คุยกันก็บอกว่าถ้าเขาว่าอีกสามที่วันเขาจะไปเพราะอีกสามวันก็โทรมาเขามาดู เขามาดูบังเอิญเจอกันในสนามนั่นแหละเขามาดู อีดูอีดูที่ลุงค่ายให้เขาไปหกหมื่นห้าเขาไปทำได้ล้านห้า
อืม
นี่คือวัววัวแก่แล้วนะแต่เขาไปได้ลูกขายลูกตัวหนึ่งหลายแสน
อ๋อ ทีทีนี้เราไม่เกี่ยวอะไรคิงโพดำลุง
ก็วันนั้นพอเขามาเลยบอกว่า เขามาเขามาดูแล้วเขาก็เลยไปประจวบบอกว่าเดี๋ยวเสียถ้ากลับมามาแวะด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปดูไอ้คิงโพดำเขาก็เลยซื้ออีดูแล้วเข็นอีดูไปลุงก็ไปกับเขาแล้วไปตอนเช้าไปสว่างไปสว่างที่นั่นก็ไปไปดูให้เรียบร้อยพอมองมองปั๊บดูเรียบร้อยเจ้าของบอกว่าเอ้ยลูกน้องเขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์โกศลไปในเมืองอ่ะสองชั่วโมงแล้วถึงจะมา
อ๋อ อืม
ลุงก็ดูเรียบร้อยแล้วลุงก็กะจะกลับมาเลี้ยงวัวพอไปพอเข้ามาปั๊บบอกอาจารย์ผม เพราะว่า วันนั้นน่ะ ที่ลุงไปดูอ่ะพอลงรถ ลูกน้องอาจารย์โกศลบอกว่าในห้างชำโทรมา ให้ล้านหนึ่ง ไอ้คิงโพดำตัวเดียวแต่คนคนที่นำลุงไปคุณตัวว่า อ่าทำถ้าแม่ลูกอ่ะเขาไม่ให้แน่นอนหัวได้ตินขาด แต่ลุงก็พูดให้อ่ะ
อืม
ลุงลุงมีคำพรสวรรค์ของลุงลุงอ่อนน้อมอ่ะหวัดดีอาจารย์ ผมวันนี้ผมมาซื้อคิงโพดำนะ
อืมอืม
ผมซื้อจริง
อ๋อบอกตรงๆเลย
บอกบอกเลยผมมาซื้ออ่าถามว่าอาจารย์เอาเท่าไหร่เรารู้แล้วอ่ะในห้างชำไอ้เจ้าของลูกน้องเขาบอกว่าในห้างชำโทรมาให้เมื่อเช้า
ครับ
ให้ให้คิงตัวเดียวล้านหนึ่ง
ครับ
เลยบอกว่าอาจารย์ ผมข้อแม่แม่ด้วย ผมให้ล้านหนึ่ง
อืม
แกขอล้านสองจับมือเลยลุงจะกลับมาเลี้ยงวัว
เหรอ
จะรีบกลับมาเลยไม่ได้เลี้ยงเลยอาจารย์โกศลสั่งโต๊ะจีนมาห้าโต๊ะ
อ๋อ เหรอ
นั่งหน้าฟาร์มกินกันอยู่ครึ่งค่อนวันเลยนะ
โอ้โห
แล้วอาจารย์โกศลโทรเซียนมามาร่วมกันหมดเลยวันนั้นนั่น
ล้านสอง
ล้านสอง ล้านสองแล้วก็ แล้วตอนหลังอีแม่มันทับไม่ติดอาจารย์โกศลเลยแกตัดให้แกไม่ให้แม่
อ๋อ อ๋อก็เลยเอาร้านเดียวไม่เป็นไรไม่ติดแล้วลุงมัดมัดจำไหมวันนั้น
อ่า ไม่ได้มาจำลุงพูดตรงๆบอกว่าลุงมีแต่เงินกินเหล้านะอาจารย์ วันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมมามัดจำนะแต่เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปคุยกับธนาคารแล้วพอ พอลง พอธนาคารลงมติผมโอนลุงก็โอนเงินไปให้
อืม
พอโอนเงินไปให้เนี่ยอาจารย์โกศลคนก็หัวมันเงียบอยู่อย่างเงี้ย ก็คนก็เข้าตึมเลยอาจารย์โกศลบอกคนเนี้ยซื้อจริงเสียบอกผมไม่ใช่เสียหรอกผมคนบ้าหัวเฉยๆอาจารย์
อ๋อ
แต่ผมซื้อจริง ก็ผมก็ไล่ราคากันเยอะเลยและอาจารย์โกศล เอามาส่งผมเองผมแกแกรักผมขนาดผมจะจ่ายค่ารถแกยังไม่ให้จ่ายเลย แกแกต้องส่งให้ถึงถึงฟาร์มอ่ะ ลุงก็เลี้ยงลุงก็เลี้ยงจนคนก็ให้ราคาเยอะนะสมัยนั้นได้หลายล้าน
อ๋อ
แต่ลุงก็ไม่ขายลุงเลือกแล้วลุงจะต้องเอามาใช้ผลพิษ เอามาผสมแม่วัวที่ฟาร์มมันเยอะไง
กี่เดือนครับตอนนั้นที่ที่เอาเข้าฟาร์ม
เอากลับมาก็ประมาณแปดเดือนได้
อ๋อหลังจากคือเห็นก่อนแล้วแต่ไปแปดเดือนไปซื้อ
เห็น ใช่ไป ไปเห็นซื้อตกลงเมื่อสามเดือนฟานั่นแหละแต่ฝากกินนม
อ๋อ อ๋อแปดเดือน
ก็ตกลงแล้วเราก็โอนเงินให้เขาก้อนไปแล้ว
อ๋อให้เงินไปแล้ว
<coughs> แล้วก็ทีหลัง ฟาร์มใหญ่ที่เนี่ยเสียแป้นเอาเอาวัวเนื้อไปส่ง อ่างทองเขาก็ จ้างรถเสียแป้นใส่มาให้ผมเองเลย
อ๋อ
เนี่ยแล้วผมมาเลี้ยงผมมาเลี้ยงพอรีดน้ำเชื้อตอนนั้นไอ้โต้โฮโต้กำลังดัง ผมก็อ่านออกเลยว่าไอ้นี่ต้องตั้งสตาร์ทเนี่ย ราคาน้ำเชื้อเท่ากับวัวดังเลยเท่ากับโฮโต้เลย ตั้งตั้งตั้ง โฮโต้หกร้อยตอนนั้นอ่ะลุงตั้งอ่ะคิงพันหนึ่งหกร้อยก่อน
ครับ อืม อ๋อหกร้อยก็ไปไป
หกร้อยก่อนพออีกปีหนึ่งลุงก็ตั้งพันหนึ่งอยู่มาลุงก็บอกว่าลุงจะตั้งขึ้นขึ้นปีละ ปีปีละ ขึ้นขึ้นปีขึ้นขึ้นค่าน้ำเชื้อนะเราไม่ได้เห็นแค่ได้นะเราต้องสร้าง power ให้คนตื่น
ถูกต้องครับถูกต้อง
เนี่ย
ลุงถิดคิงโพดำนี่คือชื่อเดิมมาตั้งเดิมเลยไหม
ใช่อาจารย์โกศลตั้งมา
อ๋อ
ตั้งมาแล้วเขาก็ตีสะโพกเป็นเบอร์ของคิงโพดำ
อ๋อให้เราดีให้เราเลยใช่ไหม
เขาตีเขาตีมาไว้แล้ว
อ๋อ
เขาทำตามระบบของอ่า
ปศุสัตว์ที่กำหนดไว้ใช่ไหม
อ่าของ ของสมาคมอ่ะ
อ๋อสมาคม
ตีสวย ตีสวยลุงก็เลี้ยงลุงมารีดอยู่สิบ
อืม
สิบปีนะ
หึ
ลุงรีดสิบปี
ครั้งแรกกี่กี่เดือนตอนนั้นที่ที่เดินเชื้อ
ได้น้ำเชื้อทีแรกอ่า ร้อยหกสิบโดดแล้วก็พอครั้งสองก็มาสองร้อยฝาพังครั้งสามก็ขึ้นลุงก็
อ๋อ
มันดีอ่ะมันดีคนกำลังเล่นตอนนั้นวัวซี่ยังไม่แรง
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นได้เชื้อครั้งแรกลุงถิตจำได้ไหม
ประมาณ ประมาณ ลอดลอดสองขวบเนี่ย
อ๋อประมาณไล่ๆสองขวบอยู่เนาะ
เลี้ยงมันมันมันวัวมันวัวลำตัวสวย
อ๋อ สิบปี
กระตัว
<laughs> สิบปีได้กี่ล้านเนี่ย
อ่าลุงลุงขายน้ำเชื้อได้ยี่สิบฝาลานนะ
อ๋อสิบล้านได้จริงๆนะตอนนั้นเนาะ
ได้ได้เพราะว่า เหมือนเหมือนไอ้ตะวันงานวันซืนนี่เลย
อืมอืม
ถือทางเข้าแถวเลยอ่ะแล้วทุกงานอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อ
งานหนึ่งหกแสนห้าแสนสี่แสน ความบ้าของคนนี่เอาไม่อยู่นะนี่คือวัววัวดังแล้วแต่ยุคของใคร
ลุงถิตมันอะไรไปโดนใจวันนั้นทำไมถึงเลือกคิงโพธิ์ดำ
ไม่มันเข้าตาลุงลุงมองวัวไม่นานนะ
อ๋อ
ลุงลุงไม่มี ลุงไม่มีครูถามนะว่าตัวนั้นดีไหมลุงเข้าตาลุงซื้อเลยวิธีซื้อวัวทุกตัว
อืม
แล้วเราไม่เคยบิดเบือนเรื่องการเงินของสมาชิกเลยประวัติไม่มี เราประวัติดังไม่มีตรงนี้กล้าพูด
อ๋อ และรู้ไหมว่าเขาเป็นลูกใครวันนั้นลุงถิตรู้ไหม
ยืนยัน เข้าตาอย่างเดียวลุงรู้ว่าแม่แม่มันเป็นลูกเพิ่มโชคสองมอฮอก
อ๋อเป็นช่วงมอฮอก
ใส่กายบูไอ้บูนี่สมัยนั้นอยู่สิงห์เนี่ยลุงเคยไปเห็นไอ้บู กำลังรุ่น ขอมันยก ของในห้าง ในห้างเจ้าของไอ้
นางราเชนอ่ะ
ไม่ใช่ก่อนนั้นพวกนั้นแหละ
อ๋อ
ในห้างวิเชียรน่ะเออลุงไปเห็นแต่พอดีหัวมันตกไอ้
อ๋อ
ไอ้บูก็เลยเลยระงับ ไอ้ตอนหลังไอ้บูก็ตายแต่ว่าเขาเอาน้ำเชื้อน่ะมาใส่กับลูกไอ้มอฮอกไง
อืม
ลูกไอ้ลูกไอ้ไอ้เพิ่มโชคซองไอ้ลูกไอ้เพิ่มโชคใหญ่
เออเพิ่มโชคก็เลยเป็นคิงโพธิ์ดำแต่ลุงก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นลูกใครตอนนั้นรู้ว่ามันสวย
อ่า ลุงอ่านลุงอ่านโค้ดว่าระบบการเล่นเนี่ยเขาต้องคัดกรองมาแล้วแต่เป็นหัวนอกหัวไอ้รู้ว่า แม่แม่ตัวนิดเดียว อีมะนาวลูกไอ้เพิ่มโชคเนี่ย
อืม
ตัวนิดเดียวการการสวยตามสเปคของลุงอะ
อืม
หัวจะงามนี่ไม่เกี่ยวกับตัวใหญ่นะตัวใหญ่เนี่ยเลยลุงใช้สไตล์ว่าหัวลุงเนี่ยตัวเล็กเงินใหญ่ เข้าใจไหม
อืมตัวเลขมันใหญ่
ถ้างามเนี่ยมันตัวไม่เกี่ยวกับตัวใหญ่เลยมันงามซะอย่างเดียวอันนี้
อืม
พูดแบบปรัชญานะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวเล็กเงินใหญ่จำไปใช้เถอะ ตัวเล็กกับเงินใหญ่นี่มันเข้าตาเข้า พดมันแย่งกันซื้อนะเห็นไหมปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันก็นี่คือขึ้นรูปมาแล้วลุงมาแต่ง สรีระหัวที่มันเป็น ที่ที่ที่มัน ที่มันครบเครื่องปัจจุบันและอนาคต
อืม
มันต้องมีเนื้ออินดูต้องมีเนื้อ
เอาเออไปปรับใช้ดูต้องมีเนื้อ
อืม ต้องมีเนื้อเนื้อก็ต้องต้องได้สเปคนะไม่ใช่เลี้ยงอ้วนตูดใหญ่เฉยๆมันต้องมีบุคลิกภาพ
อ้วนอ้วนอย่างเดียวก็ไม่ work นะ
โอ้อ้วนอ้วนมันจะไปสู้ตัวงามเขาได้เลยใครก็เลี้ยงอ้วนได้แต่ถ้าไม่มีหัวไม่มีท้ายเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ต้องอ้วนต้องงาม อืม
อ้วนเท่าไหร่มันก็สู้เขาไม่ได้
ครับผมใช่
ชั่งน้ำหนักเลื่อมกันแต่เงินมันชั่งน้ำหนักพอกันอาจจะเหนือฟ้าแต่เงินมันมากกว่า
ถูกต้อง
นี่คือวัวงาม
อ่าต้องเงินก่อนนี่คุณ
ต้องเงินเป็นหลัก
ครับ
งามแล้วได้เงินมากแล้วถ้างามเข้าเกณฑ์เนี่ย
อืม
ไม่ต้องบอกว่าผมเก่งหรอก คนเก่งในเมืองไทยเยอะแยะตั้งกับบรรพบุรุษแล้วลูกหลานบรรพบุรุษทายาทที่เลี้ยงวัวเนี่ยในทั้งภาคกลางภาคกลางไม่ใช่ธรรมดานะ
อืมอืม
ต้องยกนะ
อืม
ระบบที่เขาได้อย่างผมนี่มันมากมาย ไม่ไม่ต้องไปเอ่ยหรอกสนในเว้นแต่จังหวะหรือการตัดสินใจของใครไหวฟ้าใคร
โอ้ ใบวิบใบวิบใครอ่า
อันนี้ ใช่
ครับวันนี้
แล้วภาค
ใช่ใช่ลุงทิ
แล้วภาคอีสานก็ มากมายอ่ะ
โอเคได้กัน
ได้
มันอยู่ที่คน
ใช่
คนคนคนจะเอาอะไรมากกว่า
แต่ปัจจัยหลักเราต้องปรองดองต้องสร้างความสามัคคี
เนาะกับบัวงามเนี่ย
กับทุกคน
ถูกต้องครับ
ที่ในเครืออันนี้หลักปัจจัยฝากไว้ด้วยเลย
อ๋อ หลักปรัชญาในการเลี้ยงวัวก็คือต้องมีมิตรเท่านั้นไม่มีศัตรูเนาะอ่ะ
ใช่ใช่
สองล้านอ่าหนึ่งล้านบาทกับคิงโพดำที่นำเข้ายี่สิบล้านที่ได้ตังค์นะครับ
แล้วแล้วขาย ขายขายไปอีกห้าล้าน
อ๋ออ๋อ
ขายขายชูวิทย์ชูวิทย์จ่ายเงิน ยังไม่ได้จ่ายอีกล้านเก้า
โอ้เออท่าน
<laughs> ถือว่าเป็นเรื่องเล่นสนุกไป
ท่านท่านสสครับล้านเก้านะครับมีคนทวงแล้ว
อ่าแต่แต่ว่าแต่ว่าสสให้มาสามล้านหนึ่งแสน
อ๋อได้มาแล้ว
แต่เราก็เอาเป็นพวกกัน
ก็
ไม่เป็นไร
อ๋อคือให้ไปแล้วแล้ว
ไม่ไม่เชิงให้
มัน มันตายอยู่ที่ไหน
ก็มาตายที่ผมเพราะอยู่กับหมอสราวุธหมอสราวุธบอกพิทิศไอ้คิงเนี่ย
อ๋อก็เอากลับมา
มันทำท่าจะไม่ไหวเขาไปไม่รู้ไปทำยังไงนะฉีดยาอะไรรีดระบบเสียระบบแล้วบอกหมอผมไม่ได้เอาคืนนะเอามาผมเลี้ยงให้
อืม
ผมสงสารวัวพอมาอยู่หลุงเลี้ยงฟืนแล้วแต่ว่าตอนหลังมัน
อืม
อ้วนเหมือนเดิมนะ
อายุอายุเท่าไหร่ตอนนั้นตายลุงทิศ ถึงถึงสิบห้าไหม
ไม่ถึงไม่ถึงเพราะเอามาไม่นานลุงก็เลี้ยงลุงรู้ใจอ่ะ
ไม่ถึงเนาะ
มันไปอยู่นู่น ผมให้ลุงไปเข็นเนี่ย
คือมันมันไปอยู่กับท่านสสซื้อไปนี่พักหนึ่ง
ตอนที่ไปเอาเนี่ยหมอสราวุธโทรมา
ครับ
บอกว่าไอ้คิงมันผอมขา
อืม
มันจะลุกไม่ขึ้น
อ๋อก็เลยลุงทิศเลยตัดสินใจเอามาตายที่ข้อเราดีกว่า
เลยบอก เลยบอกบอกหมอบอกบอกหมอด้วยนะหมอสราวุธผมไม่เคยถามสักคำบอกหมอผมไม่ได้เอาคืนนะเงินยังได้ไม่หมดอ่ะ
อืมอืม โอเค
แต่ว่าเราเอามาดูแลให้
โอเคดูแลให้
นะ
ครับ
จนจน <laughs> จนจนปัจจุบันก็ยังยังค้างอยู่อีกล้านเก้าแต่เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสหรอก
อืมไม่ซีเรียสแล้วครับ
เพราะว่า
ท่านสสครับท่าน
ก็ว่าคุยกันได้
ลุงที่อภัยให้แล้วครับไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
<laughs> ครับเพราะว่าคนวัวเรื่องมีแต่มิตร
เอาไว้ คือ ท่านสสแกก็มือ power ที่ทำให้การตลาดจะขาดคนนี้ไม่ได้นะ
อืม ใช่
อาพูด
อ่ะนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
วันนี้อย่าลืมนะครับคิงโพดำ วัวเท้ามะนาวท้ายมะนาวตัดนะครับลุงถิตก็ได้ให้หลายๆอย่างเลยถึงว่าสุดท้ายเขาก็ต้องตายตามวงวงจรชีวิตของสัตว์นะครับแต่เขาก็สร้างคุณประโยชน์ให้ลุงถิตให้วงการไม่เยอะนะครับคิงโพดำจำไว้ ลุงถิตขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ